สวัสดีค่ะ มื้อนี้มิ้นพาเข้าครัวเฮ็ดยำปลากระป๋องค่ะ หิวข้าวค่ะเฮ็ดยำปลากระป๋อง กินง่ายๆ ครับครับ โอ้ยเนี่ย อืม เปิดขวดยังไงเนาะเปิดขวดปลากระป๋อง อืม <laughs> พี่ดาสวัสดีค่ะ อุ้ยพี่ยาพี่ดา หิวข้าวค่ะมาถึงบ้านหิวข้าว วัดสิยำปลากระป๋องค่ะพี่ดา อยากกินยำปลากระป๋อง นี่ ยำปลากระป๋องสามแม่ครัวค่ะ พี่ดากินข้าวแล้วบ่ค่ะ คุ้มเปิดฝา อันปลากระป๋องอยู่ค่ะพี่ดา เป็นว่าสิยำปลากระป๋องโกโก้ ว้าวโดนๆกินเที่ยก็แซ่บอยู่นะคะพี่ดา นึกอยากค่อยเฮ็ดกินค่ะ บ่ได้กินโดนแล้ว <laughs> น้องฟุกุเฮ็ดเส้นเฮ็ดเส้นให้กินค่ะ มีสามตาสามแม่ครัวหอบมาแต่เมืองไทยค่ะพี่ดา มีแบบนี้ต้องมีเมืองไทยหอบมาแต่เมืองไทยพู้นค่ะ หอบหอบมาแพ็กหนึ่งค่ะพี่ดา มันหนักเนาะ มันหนักหอบมาหลายบ่ได้ค่ะ อยากกินค่อยสิค่อยสิเอามาเฮ็ดค่ะ ประหยัดไปนำ มาแต่บ้านสวนค่ะพี่ดาพอดีมาถึงเมื่อกี้นี่ค่ะ มาถึงกะเฮ็ดอั่นเส้นยากิโซบะให้น้องฟุกุแล้วค่ะ มิ้นก็มาหุงข้าวเหนียว หุงข้าวเหนียวเสร็จก็ว่าสิมาเฮ็ดไอ้นี่ล่ะค่ะยำปลากระป๋อง ง่ายดีค่ะ ฟุกุกินรอมาม่าอยู่นั่นล่ะลูก ขอบคุณค่ะพี่ดา ขอบคุณนะคะ อยู่พู้นก็น่าสิตอนแลงๆเนาะค่ะพี่ดากำลังสิกินข้าวแลงบ่ค่ะ กินข้าวแลง อืมไม่เป็นไรค่ะพี่ดาเฮาเฮาโหลดลงข้างล่างไหมค่ะ โหลดลงข้างล่างค่ะ ได้ได้มิ่นหอบมาสุดปีค่ะ หอบมาตลอด ปลากระป๋องได้อยู่ค่ะ หอบมาถ้าถ้าน้ำหนักกระเป๋าเหลือหลายมิ่นก็หอบมาสองแพ็กพู้นค่ะ แพ็ก สองโหลเนาะแพ็กละสิบสอง หอบมาคักคือหยังนี่ ถ้าน้ำหนักไอ้กระเป๋าน้อยก็เอามาแพ็กหนึ่งค่ะ เอามาโหลหนึ่ง หนูทำอะไรลูก ฮะ มะนาว <laughs> เบิ่งตัวยุ่ง เบิ่งเบิ่งพี่ดาเบิ่ง เฮ้ย เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เฮ้ เฮ้ ปอกหอม <laughs> ปอกหอมใหญ่ คุณทีสวัสดีค่ะ <laughs> เบิ่งเบิ่งเพิ่น เข้ามา เข้ามาป้วนเปี้ยนอยู่ในครัว อืม คนน้อย คุณทีสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ มีกำลังสิเฮ็ดยำปลากระป๋องค่ะ โอ้โห ตัวป่วนก็มาป่วนแม่อยู่ในครัว อืม ขอบคุณค่ะคุณที ขอบคุณค่ะพี่ดา อ๋อ ไปเบิ่งการ์ตูนรอไปลูกไป เบิ่งการ์ตูนไป เบิ่งการ์ตูนรอเลย อืมคาไลคาไล ยำปลากระป๋องเปรี้ยวๆค่ะ หั่นลูกโดดใส่นำก่อนค่ะ หั่นพริก คุณที่ได้ขึ้นไลฟ์จักเที่ยบ่ค่ะ ได้ขึ้นเวทีจักเที่ยบ่น้อ บ่ค่อยเห็นแหมค่ะ บ่ค่อยเห็นขึ้นเวทีเลย กินยำปลากระป๋องน้ำมิ้นเด้อจ้า นึกอยากกินยำปลากระป๋องค่ะยำปลากระป๋อง เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆ น้ำปลาหน่อยนะ โอ้ ชุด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  เรียบร้อยแล้วยำปลากระป๋องของเฮาค่ะ ดูชุ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ยำปลากระป๋อง <laughs> เบิ่งคุณหน่อยเล็ด กินยำปลากระป๋องไหมลูก
Do the roach, do the roach roach, do the roach, do the roach roach, do the roach. Look, it's the roach. Do the roach, do the roach.
มาค่ะพี่ดา มินต้องลอกข้าวเหนียวก่อนค่ะ <laughs> ลอกต้องลอกข้าวเหนียวก่อนค่ะ นี่น่ากินไหมคะ
Do the roach roach, do the roach, do the roach roach, do the roach. Look, it's the roach.
อืม เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆแซ่บค่ะ
Five, nine, let's go. What's that? Oh no.
คุยกับข้าวเหนียวเนาะพี่ดาเนาะคุยกับข้าวเหนียวอร่อยค่ะ
You're itchy. We're itchy. Do the roach, do the roach roach, Do the roach. Do the roach roach.
อืมกินยากิโซบะนะลูก กินยากิโซบะแล้ว อู้อู้มานั่งลูกมานั่ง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 นี่ครับ นั่งนี่เร็ว มามา กินยากิโซบะลูก มันหลายพอเตะฮะ <laughs> เออเออเออกินลูกกิน อืม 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 อะไรเนี่ย มินชาร์จแบตไม่พร้อมให้ชาร์จพะนะ <laughs> เอ้าเป็นอีหยังเนี่ย อืม เอ้า คุณย่าสวัสดีค่ะ คุณย่าน้องคุณสวัสดีค่ะ อืมมินชาร์จแบตว่าได้ <laughs> เบิ่งค่ะเบิ่งตัวเล็ก แบตเตอรี่มีปัญหา อืมชาร์จแบตบ่ได้เลย เอา อืม เอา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  กินข้าวลูกกินข้าว กินยากิโซบะแล้ว กินยากิโซบะครับ ฟุกเกอร์มาเร็วมาเร็ว ฟุกเกอร์ เร็วเร็ว เฮียนโฮโฮค่ะ <laughs> มีลูกหน่อยเฮียนกะโฮโฮ อ่า ชาร์จแบตไม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวมินขึ้นจักแป๊บนึงเดี๋ยวก็จะลงแล้วค่ะ มินชาร์จแบตบ่ได้เลย <laughs> ชาร์จแบตบ่เข้าไหมค่ะ อืมแบตเตอรี่มีปัญหา ชาร์จไม่เข้าเลย แบตเตอรี่มีปัญหา
Do the roach roach. Do the roach. Do the roach roach.
แบตหมดแล้วค่ะพี่ดา คุณย่าขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนค่ะ เดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อนค่ะ แบตหมดแล้ว <chuckles> ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณทีพี่ดา คุณย่า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ
Do the roach.